สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้นโคลงเคลงเลื้อยค่ะ ต้นโคลงเคลงเลื้อยนะคะ เป็นไม้เลื้อยตามชื่อเลยค่ะ แต่จะเป็นไม้เลื้อยคลุมดินนะคะ คนเนี่ยจะนิยมปลูกไว้ตกแต่งสวน โดยเขาจะมีอายุหลายปีนะคะ ไม่ใช่ไม้ล้มลุก แล้วก็โตเร็วมากด้วยค่ะ โคลงเคลงเขาจะมีดอกสีม่วงสดนะคะ บางทีเราก็มองเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ โคลงเคลงเนี่ยสามารถโตได้ทั้งที่แดดจัดแล้วก็ที่ร่มรำไรค่ะ บางทีปลูกคลุมดินใต้ร่มไม้ก็โตได้ดีเช่นกันค่ะ แต่จะออกดอกได้น้อยกว่าที่ที่มีแดดจัดนะคะ วันนี้เราได้เก็บสวนค่ะ เลยถือโอกาสนำโคลงเคลงเลื้อยที่เลื้อยเต็มสวนมาให้ดูด้วย อันนี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจให้เลื้อยนะคะ แค่ซื้อมา1ต้น เขาก็ขยายด้วยตัวเองไปตามพื้นค่ะ จะสังเกตว่ามีรากอยู่ตามข้อกิ่ง ซึ่งเราสามารถนำส่วนนี้ค่ะตัดแล้วก็ปลูกได้ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ใช้เวลาแค่ 1-2 เดือนนะคะ ช่วงหน้าฝน ก็คือก่อนหน้านี้เคยถอนทิ้งไปรอบนึงนะคะ แต่เผลอแป๊บเดียวก็ยาวเต็มสวนอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกโคลงเคลงเลื้อยกันนะคะ อย่างที่บอกคือแค่ตัดแล้วก็ปลูกลงไปเลยค่ะ สูตรดินก็คือไม่มีนะคะ ใช้แบบไหนก็โต ที่เห็นในสวนเมื่อสักครู่ก็คือเป็นทรายซะส่วนมากนะคะ ก็ยังโตได้ขนาดนั้น แต่ว่าสูตรดินของเราเนี่ยเป็นดินที่หมักเองค่ะ คร่าวๆเราจะใช้ดินถุง กาบมะพร้าว แกบหมัก ใบก้ามปูหมัก แกบดำ มูลไส้เดือนหรือขี้วัวก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็หมักไว้1เดือนค่ะ แล้วเราก็ปลูกเขาลงไปได้เลยค่ะ กระถางหนึ่งเราจะใส่ประมาณ 3-4 กิ่งนะคะ พอปลูกแล้วเนี่ยเราก็เล็มยอดออกค่ะ เขาก็จะสวยออกมาเป็นพุ่มนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเราก็รดน้ำไว้ที่ร่มสัก2วันค่ะ แล้วก็เอาออกแดดได้เลยนะคะ ต้นนี้ขยายพันธุ์ง่ายโตง่ายนะคะ แต่คนเนี่ยจะไม่นิยมปลูกเดี่ยวๆค่ะ จะปลูกเป็นกอๆนะคะ แล้วเราก็ถ้าเราปลูกเนี่ยเราก็หมั่นตัดแต่งเขาอย่าให้รกนะคะ ก็จะสวยงามเป็นกอออกดอกให้เราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีเทคนิคดีๆแบ่งปันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ